สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้อ้นสิมา ต้มไส้ให้บ่าวแพนบ่าวแพนเพิ่นสิเฮ็ดยำไส้เด้อพี่น้องเด้อไส้ตันเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ก็คือไส้ตันเด้อพี่น้องแต่มันสุกแล้ว แต่ว่ามันเดี๋ยวเขาใส่ซองฟิตเนาะมันแข็งเราก็ต้องเอามาต้มอีก
ยามหนาวต้องส่งเว็บใน
ยำหนาวต้องส่งนิดหน่อย
แค่เอาได้มั่ง
อันนี้อ้นสิเอาใส่ต้ม ต้มไส้เด้อพี่น้องเด้อบ่จิงไข่
จานนึง
สนุกกับบ่าวแพนเพิ่นก็สิมาสนุกเพิ่นหั่นแครอทเด้อพี่น้องเด้อ เอาอัน
วันนี้
ใส่ บ่าวแพนก็สิหั่นหอมใหญ่บ่าวแพน
บ่แม่นสิยำเสียงบ่ได้พี่น้อง ก็คือยำไส้ตันพี่น้อง
ใส่แครอทหัวหนึ่งเลยเนาะว่าเพิ่น
บ่ได้นะ สลายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ
บ่ พอแล้วทำมา
ขูดไว้เลยนะ
พูดไปใส่ให้มันเสียละเลยเสียได้
คือกันนั่นแหละเอามาไว้กับเสียคือกันนะ มาสนุกกะหั่นขูดแล้วจ้าพี่น้องขูดเป็นเส้นเป็นเส้นสิใส่ ยำใส่ตันพี่น้อง
ใส่ตัน
สมุดกับเธอนะขูดไว้เนาะขูดเลยเนาะ
ใส่มันเลยเหลือก็เอาใส่ถุงยางไว้ใส่ตำหูมือ
หนึ่งความ
ยำ ประเภทของยำนี่ บ่แพนสิได้
ได้สูตรมาแต่ไสบ่แพนยำนี่
บ่แพนได้สูตรมาจาก กุ๊กเมืองไทยพี่น้อง
กุกเมืองไทยเด้อจ้าพี่น้อง
เพิ่นเคยไป เป็นเชฟเป็นกุ๊กอยู่ จังหวัดหยังวะ
อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวไปนึง
บ่เป็นไรหมด
จังหวัด
จังหวัดอะไร
ดอกไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวไป
หม้อกระพดเด้อพี่น้องอ้นสิใส่ใบมะกรูดลง บ่าวแพนเพิ่นก็เว้ายากพี่น้องอ้นก็เลยดรอปมาทางหม้อต้มซะก่อนเด้อจ้า ใส่หัวข่า ใส่เกลือเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ผงชูรส ใส่แป้งนัว เราก็เอาใส่ลงเลยจ้าบัดนี้ เป็นพวงเลยมันเป็นน้ำก้อนน้ำเย็นพี่น้องเป็นน้ำแข็ง เอาใส่ลง ซอยกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้
สบายดีจ้า
บ่แพนสิมายำไส้ตันเด้อพี่น้อง บ่แพนก็ได้สูตรมาจาก กุ๊กอยู่เมืองไทยพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดสมุทรปราการร้านอาหารอิงมอพี่น้องเด้อ แถวนั่นล่ะ
แถวนั้นละแถวนั้นละ บ่าวแพนเพิ่นก็เว้ายากเด้อพี่น้องเด้อ
แช่อีหม้อเลยพี่น้อง
เพิ่นคิดออกเลย
แต่ว่าอยู่ร้านอาหารน่ะมันจะอยู่ใกล้กับ โรงเรียนพี่น้องโรงเรียนมหาลัยเพื่อนพี่น้องเลย
จ้า
แต่ว่าตอนนี้ร้านอาหารที่ประเภทน่ะเจ๊งแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่นักเรียนเข้าไปกินพี่น้องอายุบ่ถึง18เลยพี่น้องเด้อ แล้วก็ บ่ให้ก็เลยหนีมาพี่น้องหนีมาในเมืองลาวพี่น้อง มาลองชิมกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นไงพี่น้องมาดูกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เรียกว่าอันห้านเจงย้อนบ่าวแพนไปเป็นกุ๊ก
บ่เพราะว่า
ลูกค้านี่ไว้บ่เฮ็ดเฮ็ดไอ้เฮ็ดอาหารบ่แซ่บ
มันมีแต่นักเรียนเข้าไปกินอยู่หั่นน่ะเต็มเบิดแล้วพวก ตำรวจเขามากวดบัดนี้
เอาหัวสิไข่มาซอยใส่น้ำยำ
อายุไม่ถึง18ครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยหาก็เลยปิดพี่น้อง
เออเอาแครอทมาฝาก
บ่ แม่ก็เลยหนีมา
บ่
เมืองลาว
แพนบ่แพน
มาดูกันว่า สีรสชาติจะออกมาแบบใดพี่น้องมาดูกันเด้อพี่น้องเด้อ ซีมทีละดู
นมเดียว
บ่าวแพนเป็นคนตลกนะพี่น้องหัวบ่าวแพนมัดมือมัดเว้นเจ็บท้องเจ็บไส้น้ำน้องเคย มีการป้อนกันอีกอีต้นคนโสดแน่เห็นว่าก็ได้โอ้ยน้องพี่น้องเนาะอีต้นอ่อนแน่
หยอกเมียพี่น้องเอ้ยมื้อละนิดละหน่อยก็เอา
พี่น้องอันนี้ก็พักตั้งสายเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนไทยจะห้องพักคืนสายพี่น้องแต่ว่าเพิ่น
ขึ้นช่าย
จะเอาหญ้ามานำแต่ว่า บ่าวแพนจะบ่ทิ่มหญ้านี่เสียดายพี่น้อง เสียวเอาให้ฉันนกกินนกก็บ่กินเนาะ ฉันนกบ่แม่นงัวนะพี่น้องก็เลยทิ่มซะ
โอ้ บ่แม่นควายฉันบ่แม่นควายสิกินหญ้า
ตัดงานนี้พี่น้องเด้อถ้าเอาตัดมุ่นแม่นล่ะพี่น้อง สี่ชั้นมันจะออกมาแบบที่ว่ามันสิมุ่นหลายนะพี่น้องต้องตัดคัดประมาณนี้
วิธีเฮ็ดยำบ่าวแพนเด้อพี่น้องเด้อ ของน้องเคย
นี่เนาะเอาแยก
เพิ่นเคยไปเป็นกุ๊กเคยซอยกุ๊กอยู่ไทย เฮ็ดงานอยู่ไทย
เอา ตะไคร้มาซอยหน่อยนึง ใส่ตะไคร้นำเนาะ
สนุกเพิ่นก็สิมาตำหมักเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อตำใส่ยำพี่น้อง ตำหมักเผ็ดแดง
พ่อ บ่แพนพอแล้วนั่นน่ะ หลายพวกเราจะนุ่งย่านเพชรพี่น้องเอ้ย
สาวนุกก็ช่วยกุ๊กพี่น้องกุ๊กแทน
ซอยกันพี่น้อง ย่างเพชรขาวตาพี่น้อง
นี่ปากกา
อันนี้คือการบีบมะนาวเลยพี่น้อง
สนุกเพิ่นก็ตำหมักเผ็ดพี่น้อง
ตำหมักพริกจ้า
บ่าวแพนมากะ
บีบน้ำมะนาว
บีบน้ำมะนาวสิเฮ็ดยำให้พี่น้องเตรียมไว้ มีผักตังสายแครอทหอมใหญ่ตำหมักเผ็ดแล้วก็บีบน้ำมะนาวยังพอสิไข่เนาะยังบ่ได้ซอย
แม่นจ้า
ต้มใส่กับพดฟองๆพี่น้องจังน้อยกะโอเคจังน้อยกะได้แล้ว อ้นสิ เอามาซอย
ใช่พวกกระเทียม
ให้อันบ่าวแพนให้น้องเคยเป็นคนยำพี่น้องซอยกัน
เอาต้มยำนะ
โอเค
ใส่เอานี่กระเทียมนี่
เจ็บหัวแล้วเนาะ
โอ้มาเลย
ก็เขาจึงเอามาต้มอีกหั่นเพราะว่ามันแข็งนะพี่น้องเป็นน้ำแข็งเป็น
เอานี่ออกเลย
ฟองใส่ช่องฟิตก็เลยเอามาต้มให้มัน
เดี๋ยวเทตั้ง มาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสู้
ร้อนให้มันกินมันจึงแซ่บพี่น้อง บ่แพนเห็นหยังปอกกระเทียมบ่
ปอกกระเทียมใส่ตำใส่กับมะพริกพี่น้อง ถ้าเอาบ่ ปอกกระเทียมนี่มันจะออกมาบ่สวยเลยพี่น้องเลย มันจะเป็นก้างกระเทียม ขายเหล้าขายเบียร์
ตั้งมกตั้งใจเก็บเงินเก็บคำเปิดร้านอาหาร ซอยๆกัน ป้าก็จะไปซอยดอก
นี่ป้าไปอยู่นั่น
จ้างป้าโลดเดือนละ20,000 พอแพงงวกตับแล้วพี่น้อง
เจ๊งบอกว่าเจ๊ง
เจ๊ง
ร้านนี้เจ๊งแน่นอน
เจ๊ง
บ่แม่นแนวนั้นว่ามั่วปั๊บมันว่า คือเอาชื่อแท้นะเขามา
บอกจึกเหรอ
ชื่อกันแล้ว
เอาไปมาลูกค้าเข้าห้านมาฮอดมันหาโต๊ะสตาร์เลยพี่น้องเจ๊งอะไร เจ๊งกระแทกหมดแพน
คนเสิร์ฟกับ ป้ากับ ปูเป้สายป่วน
แม่นล่ะ
ปูเป้สายป่วนนี่บ่ว่าหลายๆนะเอาอย่างไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากินน้ำ
อืม ทั้งหมด
ก็เดียวว่าให้เจ้ากับเมียอันให้อันเมียเจ้ากับข่อยเป็นเด็กเสิร์ฟเจ้าก็เป็นกุ๊กแหละ
แม่นแล้ว
เออ
อืม
เอาคน
ช่วยครัวเลย
เก็บเงินได้ป่ะเนี่ยบ่มี ปูเป้เก็บเงินเอา ปูเป้เป็นคนเก็บ ปูเป้กับไข่มุกเป็นคนเก็บ
ใครเก็บก็ได้อยู่รวมกันนะ
ใส่ไม่นุกใส่ไหมฮะ
เนาะ
อันนี้คือน้ำมะนาวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้เราต้องใส่ประมาณ3ขวดเพื่อนะ ใส่ไปเลย 4ก็ได้เพื่อความนัว
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
คันบ่ใส่กับบ่แซ่บเลยแหละพี่น้องเลย อันนี้น้ำตาลเลยพี่น้องเด้อ น้ำ บางคนมากินหวานก็ใส่หลายแล้วแต่ลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งแบบใดนะอาจารย์ คันใส่น้ำตาลหลายก็ จานละ15
ขั้นตอนตาลายตาละ 15
มัน หน้าที่มันเพิ่มเนื้อเพิ่มหยังประเภทนั้นนะ
แม่น
เป็นเพิ่มเงินอันนี้นะ
ถ้วยบ่น้อยก็บ่แพน
บ่ใส่นี่เลย
บ่
วานก
อืม
ด้วยพี่น้อง
เปลี่ยนถ้วยพี่น้อง เพราะว่าถ้วยมันน้อยก็เลยเปลี่ยน เอาเพชรใส่บ่
บ่ใส่นี่บ่มา
เอามาแพ่นเอาไปเสร็จนะ
เอาเพชรใส่
ตัดพริกใส่
สูตรมาแต่อยุธยาบ่เนี่ย
นะโอแมน
นครศรีธรรมราช
โอแมนลืมไม่ได้เนี่ยสมุทรปราการพี่น้อง
สมุทรเนาะ
สมุทรปราการ เบิ่งพี่น้องบ่าวแพน
นัมเบอร์วัน
แล้วก็ใส่น้ำปลานำพี่น้อง
ยังน้ำปลาเลยพี่น้องเลย อย่าให้ตกใจเลย ทำไมมันเป็นเช่นนี้
สูตรเพิ่น
น้ำปลาเลยพี่น้อง น้ำปลาประมาณ3เลยพี่น้อง
วิธีเฮ็ดยำบ่าวแพนพี่น้อง
สูตรเพิ่นเลยจ้า
เดี๋ยวยังมันหอมหอมมั้ยเนาะ หอมมา
ใส่เครื่อง
หอมมีหมูกรอบเอาในไว้หอมบัว
นะหอม
ตัดตอนหอมเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา สวยนะ
ข้าวตรงนี้นะค่ะ
บ่าวแพนกับมาซอยใส่เด้อพี่น้องเด้อได้อันขีบพี่แพน ซอยใส่
แล้ว
เฮ็ดตอนใหญ่บ่บ่าวแพน
เฮ็ดทำไมพอดี
พอดีมันบ่
พอดีคำมานะ
พอดีคำเด้อพี่น้องเด้อ
คำว่ารักนะพี่น้อง กินน้ำเลยพี่น้อง ชิมเบิ่ง บาสุกบ่สุกสุกก็
พอดีแล้วเนาะ มาเด้อจ้ามาสุขุสุคนมากินยำไส้ตันบ่าวแพนเด้อพี่น้องเด้อสูตรบ่าวแพนฝีมือบ่าวแพนเด้อจ้า
หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องยำไปเลยพี่น้อง
ซอยหลังจากซอยแล้ว
แล้วก็มาคนให้เข้ากันให้รสชาติมัน
หั่นเป็นตอนแล้ว
เอาให้รสชาติความนัวความแซ่บความอร่อยความมันความบันทึกใจพี่น้อง ลงไปในซ่องของ ไส้อ่อนนี่แหละพี่น้อง
ตัวสั่นนะ
ลงได้มันมีหูไหมจ๊ะ ให้มันลงไปในลึกซ่องอ่อนนี่มันจะกินมันจะ
ใส่อ่อน โอ้ย
มากินยำไส้ตันของประเภทเม็ดเอส ติดตามกันได้เลยพี่น้อง ลงไปเลย อันนี้สลายกว่านี้โค้ดได้ครับ
บ่หลายเด้อ
หอมฟังก็หลายกระดอน หอม
ใส่หมดเลย
มาดูสีสันเลยพี่น้องเด้อ
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปนะ
เดี๋ยวบุตรหนึ่งมีการบุตรหนึ่งอีกน้องเคยกันนะพี่น้อง จะบีได้บุตรตอนเราบ่ได้กินนะบอกแฟนเลยจ้า
ปลาจับให้เขาเลยไหมจับอันนะ
ช่วยกันพี่น้อง
โอ้มีกลิ่นหอมมากนี่พี่น้อง แสดงว่าเชฟเลยเนี่ย
โอ้มีกลิ่นหอมขึ้นมานี่แหละแสดงว่าแซ่บเลยเห็นบ่
คนให้ มันเข้ากันครับพี่น้อง เอาให้รสชาติของ ความของน้ำจิ้มนี่
มึงป้าซีมึงก่อนนะ
เอา
ป้าซีมึงก่อนเด้อ
ไปก็
ก่อนซีมึงก่อน
มาเอาเลย FC เด้อจานละ100 บาท หมูแพงก็
อืมครับพอดีพอดี โอเคครับ แล้วล่ะพี่น้องวันนี้คลิปนี้อ้นกับ ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่จีดพอแอนเด้อจ้าพี่น้อง สบายดี